สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยครับ สวัสดี ทุกท่านทุกคนเลยครับที่เข้ามารับชมครับ วันนี้ก็วันที่ 28 ครับ ก็มาติดตั้งกับทีมงานแสงอรุณซาวด์ อันนี้ก็เป็นชุดใหม่ครับเสียงกลางชุดใหม่เลย เบสก็ใหม่ด้วย เบสเป็นตู้เทอร์โบครับ ตู้ใหม่ แล้วก็เสียงกลางก็ชุดใหม่ครับ ตัวเบสเป็นมือสองนะครับ ด้านล่างมือสอง เสียงกลางเป็น <laughs> เสียงกลางเป็นมือหนึ่ง ตั้งสามครั้งสามชั้นครับ มาสองคนนี่อยู่ข้างข้างโรงเรียนครับ ข้างโรงเรียนบ้านนกยูง เสียงกลาง1x1ครับ นี่ก็บรรยากาศในงาน ตอนนี้ฝั่งนี้ ร้อนมากเลยครับ ร้อน เนี่ยครับ สายเมนก็พ่วงเอาตรงนี้เลย สาย ร้อนครับ ร้อนร้อน นี่ครับ เห็นไหม นี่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 ครับ อันนี้ก็เป็นเบส ตัวใหม่เลยเทอร์โบ กับเสียงกลางนี่นี่นี่ สวยครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านใน โอ้ ลืมไป อันนี้ดอก ใส่ดอกสมัยครับคนบอกใส่ดอกสมัย ดอกลำโพงสมัย ตัวบนก็เป็น ดอกระห่ำเสียงกลางระห่ำ12 นิ้ว กับแหลม P88 ครับ นี่ข้างเรียนนี่นี่นี่ นี่ ไป ผมพาไปดู ด้านไหน ตอนนี้กำลังเปิดหนังอยู่ นั่งอยู่สองคน ครับบรรยากาศร้อนมากเลย มีสองชุดครับ อีกชุดหนึ่งเดี๋ยวจะไปตอนเที่ยงวันนี้แหละครับวันที่28ตอนบ่าย 2เปิดไป ทำธุระอยู่ เดี๋ยวรอไปติดตั้งอีกชุดหนึ่ง อันนี้ก็ชุดใหม่ครับ ชุดตั้งชุดใหม่ เสียงก็ ตอนนี้ยังไม่รู้ครับ ตอนนี้เปิดแค่ธรณีอยู่ เดี๋ยวถ้าได้ฟังเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ฟังด้วยครับ ถ่ายให้ดูเนาะ ไปดูด้านในก่อน
เจ๊
หมดแล้วเด้อ
ระบมาจากประเด็น ว่าเฮไรระบ
ร้อนร้อนร้อนมะม่วงครับกินมะม่วงกินมะม่วง ม่วงน้ำพริก
ว่ามันมา
อร่อยอร่อย
เดียวก็ไปเที่ยว
เป็นทาร์ปเหมือนเดิมครับทาร์ป9,200ครับเบรกข้างหนึ่งกลางข้างหนึ่งแล้วก็ V15 หนึ่งแท่นใช่ครับเสียง มอนิเตอร์เนี่ย
เดิน ไม่เมื่อ บอกเราบอก เมื่อใช่
ดูหนังอยู่
เยอะเลย
มะม่วงเลยครับเด้อกินหมกม่วงเด้อ โน โนครับบัญชีฝั่งโน้น เอาครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ เดี๋ยวถ้าได้เปิดเพลงเดี๋ยวจะ มาลองให้ดูอีก
ลิงมัน
ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบาย